สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจิง Babyjingko นะคะ ในที่สุดวันนี้เราก็ถึงคิว review diary ของ Estee Lauder ANR สูตรใหม่นะคะ point หลักของ review diary ของจริงเนี่ย ก็คือจะเป็นการรีวิวสกินแคร์โดยที่แบบโชว์ให้เห็นตอนใช้จริงๆ แล้วเราก็จะโชว์ผลลัพธ์ท้ายคลิปนะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยจิงก็จะใช้แค่ ANR ติดต่อกัน 1 สัปดาห์ แต่ว่าเราจะโชว์ผลลัพธ์อย่างเดียวไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าสูตรใหม่เนี่ยเขาแตกต่างจากสูตรเก่ายังไง เมื่อไม่นานมานี้ Estee Lauder เขาได้มีการเปิดตัว ANR สูตรใหม่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นการปรับสูตรในรอบ 7 ปีเลย สูตรเก่าของเขาเนี่ยก็คือปรับล่าสุดเมื่อปี 2013 นะคะ แน่นอนว่าที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ packaging เขาก็เปลี่ยนด้วยนะคะ ครั้งแรกที่จิงใช้ ANR เนี่ยก็คือประมาณ 3 ปีที่แล้ว ตอนนั้นจิงอายุประมาณ 22 นะคะ อันนี้ก็คือขวดประมาณขวดที่ 3 แล้วที่จิงใช้หมด นี่คือแบบข้างในไม่มีอะไรเหลือแล้ว ก็หลังจากที่จิงลองสูตรเก่าครั้งแรกแล้วจิงชอบมากจนแบบใส่ใน favorite หลายคลิปเนี่ย จิงก็จะมีติดโต๊ะเครื่องแป้งตลอดนะคะ คือบางทีจิงก็จะมีการเปลี่ยน skincare routine อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ผิวพังหรือว่าต้องการการกู้ผิวเนี่ย จิงก็จะกลับมาใช้ ANR เสมอ แต่จะบอกว่าจริงๆเนี่ย ANR คือสามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุ 20 ไปจนถึง 50 เลยนะคะ ต่อให้เราเป็นคนที่พื้นฐานผิวดีไม่มีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้ได้เพื่อป้องกันริ้วรอยในอนาคต และถ้าถามว่าสูตรใหม่กับสูตรเก่าแตกต่างกันยังไง ทาง Estee Lauder เขาทำ research มานานมากๆนะคะ แล้วเขาค้นพบว่าสาเหตุที่ผิวคนเรามีริ้วรอยเนี่ย กรรมพันธุ์มีส่วนแค่ 25%นะคะ อีก 75%ก็คือรังสี UV แดดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มลภาวะ อากาศ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเรา นอนดึกอย่างเงี้ย ก็คือทำให้ผิวแก่ก่อนวัยได้ ซึ่งสูตรใหม่นี้เนี่ยเขาเลยเพิ่มเทคโนโลยี Chronolux Power Signal นะคะ จะเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Estee Lauder เลย จะมีส่วนผสมของสารสกัดที่เป็นเอกสิทธิ์ของทางแบรนด์ด้วย ANR เนี่ยเขาจะมีเปปไทด์เอนไซม์จากการหมักนะคะ แล้วก็จะมี antioxidant มี hyaluronic acid ซึ่งทุกสิ่งนี้เนี่ยเขาจะไปช่วยกระตุ้นเซลล์ระดับโมเลกุลนะคะ แล้วก็จะไปช่วยส่งเสริมการฟื้นบำรุงตนเองตามธรรมชาติของผิว หลายคนฟังเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็ส่วนผสมอาจจะงงเนาะ เอาเป็นว่าตัว ANR เนี่ยเขาจะช่วยทำให้ผิวแข็งแรง ผิวนุ่มฟู รูขุมขนกระชับอ้อและที่สำคัญคือสูตรใหม่นี้เขาชุ่มชื้นกว่าสูตรเก่าถึง 3 เท่านะคะ ง่ายๆ คือสูตรเก่าเขาดีอยู่แล้ว แต่สูตรใหม่เนี่ยก็คือทำให้ดีขึ้นไปกว่าเดิมอีก ก็เอาเป็นว่าไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นวันแรกที่จิงลองใช้ ANR สูตรใหม่นะคะ อันนี้คือจิงใช้ G7X ถ่าย มันอาจจะไม่ค่อยเห็นพวกปัญหาผิวเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้จริงๆอ่ะผิวจิงค่อนข้างจะรูขุมขนกว้าง แล้วก็จะมีรอยสิวนะคะ แต่ในกล้องเนี้ยมันมองไม่ค่อยเห็น แต่นี่จิงถ่ายในกล้องใหญ่ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ผิวให้ดู นี่นะคะ เห็นแบบชัดแจ๋วมาก ช่วงนี้ผิวจิงค่อนข้างจะแห้งนะคะ แล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีวันที่จิงนอนแบบ 3 ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วผิวคือเสียหายมาก รูขุมขนคือกว้างสุด แล้วก็อันนี้ก็จะมีพวกรอยสิวที่จิงไปแกะด้วย ก็ตามสไตล์ review diary ของจิงนะคะ จิงก็คือจะงดสกินแคร์ตัวอื่น แล้วก็จะใช้แค่ ANR สูตรใหม่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Eye Cream เนี่ยเราพลาดไม่ได้ Eye Cream เนี่ยจิงก็จะใช้เป็นของ Estee ตัวนี้นะคะ ก็คือจะใช้แค่ 2 ตัวนี้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เป็นเวลา 7 วัน ก็อันนี้คือทำให้ผิวดูดีเกินจริงมาก แต่เดี๋ยวจิงจะโชว์เนื้อ ANR แบบชัดๆให้ดูนะคะ อันเนี้ยตอนที่จิงไปงานเปิดตัวเขาคือได้ลอง test เนื้อเขามาแล้วนะคะ คือเนื้อรุ่นเนี้ยจะบางเบากว่ารุ่นก่อนนะ แล้วก็นุ่มมากทุกคน เขาจะซึมเข้าผิวเร็วกว่าเดิมนะคะ แล้วก็จะให้ความชุ่มชื้นทันที แล้ว ANR เนี่ยคือเขาจะไม่มีพาราเบน พาทาเลต ซัลไฟต์ และก็ซัลเฟตอ๋อแล้วก็ไม่มีน้ำมันนะคะ อันนี้เบาบางมากจริง ใช้ง่ายมาก ทาปุ๊บซึมปั๊บเลยบางคนอาจจะติดภาพว่า ANR เราสามารถใช้ได้แค่ตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่จริงๆเขาใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ คือถ้าเราใช้ตอนเช้าเนี่ย เขาจะช่วยปกป้องผิวเราจากมลภาวะได้ถึง 8 ชั่วโมงเลย แต่พอเราใช้ตอนกลางคืนก็คือใช้แล้วเราก็นอนใช่ไหม เขาจะเป็นการแบบซ่อมแซมผิวเรา ฉะนั้นควรใช้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ คืออย่างอันเนี้ยพอจริงใช้ปุ๊บอะจริงก็รู้สึกว่าเนื้อมันเบาจริงๆ มันซึมเข้าผิวเร็วมาก แค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ทาครีมกันแดดแล้วก็แต่งหน้าก็โอเคแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทา eye cream ด้วย โอเค บำรุงผิวช่วงเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันตอนกลางคืนแล้วก็วันอื่นๆกันเลย
ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของจริงเนี่ยคือจริงจะดื่มน้ำทุกวันวันละ 2 ลิตรขึ้นไปนะคะ แต่ว่าจริงเนี่ยก็ยังแบบนอนเช้าบ้าง นอนน้อยบ้างอะไรเงี้ย ฉะนั้นผิวมันก็จะแบบมีการปรับเปลี่ยนดีบ้างแย่บ้างอะไรอย่างงี้ แต่ว่าจริงก็ยังใช้ ANR ตัวเดียวทั้ง 7 วันนะคะ คือถ้าวันไหนจริงดูแลตัวเองดีอย่างเงี้ยวันต่อมาตื่นมาผิวก็อาจจะดูดีขึ้น แต่ถ้าจริงนอนน้อยจริงๆเงี้ยบางทีตื่นมามันก็ดูโทรมขึ้น อันนี้ก็ไม่สามารถโทษสกินแคร์ได้นะ ก็ต้องโทษไลฟ์สไตล์จริงด้วย นี่จิงก็ใช้ ANR สูตรใหม่ครบ 7 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน นี่นะคะ before after คือผิวจริงเนี้ยมันก็แบบมีทั้งนอนดึกนอนเช้า แล้วก็มีสิวขึ้นบ้างเนาะ แต่ว่าโดยรวมเนี้ยสิ่งที่จริงสังเกตได้เลยคือผิวมันดูสุขภาพดีขึ้นมากๆ ต่อให้จริงแบบมีรอยสิวหรือว่ามีสิวบ้างอะไรเงี้ย ผิวมันยังดูแบบเปล่งประกาย ดูเป็นผิวที่สุขภาพดี รูขุมขนก็กระชับขึ้น ต่อให้จริงนอนเช้าแล้วก็รูขุมขนกว้างขึ้นเงี้ย แต่ว่าพอใช้ ANR แล้วอ่ะ เหมือนรูขุมขนมันก็ไม่กว้างไปกว่าเดิมนะคะ มันก็ยังแบบ maintain size เดิมได้ หรือว่าอาจจะแบบกระชับขึ้น อันนี้จริงก็ลองแค่สัปดาห์เดียวนะคะ ก็อย่างที่หลาย ๆ คนทราบ แล้วบางคนอาจจะไม่ทราบนะคะ ว่าการใช้สกินแคร์เนี่ย เราควรใช้ติดต่อกันอย่างน้อย 2 สัปดาห์เนาะ แต่ว่าอย่างในคลิปที่จริงโชว์ไปที่เป็นรีวิวเนี่ย จริงมีเวลาจำกัดเลยใช้แค่สัปดาห์หนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยที่จริงอัดตอนนี้เนี่ยจริงใช้ติดต่อกันมาประมาณ 2 สัปดาห์กว่าแล้วประมาณเกือบ 3 สัปดาห์แล้ว แล้วบอกได้เลยว่า สูตรใหม่เนี่ยคือมันทำให้ผิวจริงดูสุขภาพดีมาก เวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ยคือเมคอัพติดทนตลอด เหมือนต่อให้จริงออกไปข้างนอกแล้วเจอมลภาวะแล้วมีสิวขึ้นเงี้ย คือมีสิวมีรอยสิวแต่ผิวเรายังดูดีอยู่อะซึ่งจะบอกว่าจากประสบการณ์ที่ใช้ขวดเก่าหมดมาแล้วหลายขวดเนี่ย ถ้าเราใช้ติดต่อกันจริงๆอะ ANR จะทำให้ผิวเราแข็งแรงมากๆ รูขุมขนจะกระชับ ผิวจะแบบดูฟู ผิวเราจะดูแน่นขึ้น เพราะว่ามันมีความเรียบเนียนขึ้น แล้วก็กระชับขึ้น พวกริ้วรอยเล็กๆบนหน้าอย่างเงี้ย มันก็จะดูตื้นขึ้น และถ้าถามความเห็นส่วนตัวจริงเนี่ย บอกเลยว่าจริงชอบสูตรใหม่มากกว่าสูตรเก่านะคะ คือสูตรเก่าเนี่ยเนื้อเขาจะมีความแบบหนักกว่า แต่ว่าไม่ได้ถึงกับหนักมากนะ บางทีใช้ตอนเช้าเงี้ย เราอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะแบบหนาไปสำหรับการทาตอนเช้า แต่ตัวใหม่เนี่ยคือมันเนื้อบางเบามากจริง ทาแค่ตัวเดียวแล้วทากันแดดก็โอเคมากๆ ก็ยังไงถ้าใครสนใจเนี่ย ANR อันนี้ของจริงก็ไซส์ 50 ml นะคะ 50 ml จะราคา 4,700 บาท บอกเลยว่าถ้าใครยังไม่เคยลองแล้วลองครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกว้าวมากเหมือนที่จริงเคยว้าวเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ยังไงก็หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจ ANR นะคะ คือส่วนตัวจริงอะเชียร์มากอยู่แล้ว ANR เป็นสิ่งที่แบบสามัญควรมีติดบ้านไว้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย